อุ๊บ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 สวยงาม สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะกั้งวรกรครับ เหงื่อที่ทุกคนเห็นนี่ไม่ใช่อะไร แต่วันนี้รู้สึกอบอุ่นมากจริงๆนี่ ต้องบอกเลยนะฮะวันนี้นะฮะนอกจากจะได้มาในงานวันแม่วันนี้นะฮะเรายังรู้สึกว่าดีใจมากๆที่มาจากไหนครับอ๋อจากในร้านเหรอฮะ <laughs> ครับตกใจหมดเลยฮะดีใจมากๆนะฮะวันนี้ก็บรรยากาศที่อบอุ่นเนี่ยเพราะเห็นทุกๆคนบางคนนี่มากับครอบครัวไหนมากับครอบครัวบ้าง แป๊บนึงนะฮะมากับครอบครัวบ้างเตรียมไว้อยู่มาครอบครัวบ้างยกมือฮะ เป็นครอบครัวนะฮะนี่นะครับผมคุณพ่อคุณแม่พี่สาวกั้งเองครับก็ถ้าใครยังไม่รู้จักนะฮะก็อยากจะบอกชื่อนะแต่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะชื่ออะไรฮะคุณแม่ชื่ออะไร คุณพ่อชื่ออะไร พี่สาวชื่อ สุดหล่อคนนี้ชื่ออะไรครับ โอ้ดีมากเพราะฉะนั้นนะฮะเรียกง่ายๆครับวันนี้พวกเรามาเป็นครอบครัวซีฟู้ดนะฮะก็ใครที่ชอบไหนใครชอบซีฟู้ดบ้าง อ๋อเยอะแยะเยอะแยะ ใครชอบ ขอบคุณครับ ฮะวันนี้ดีใจมากๆนะฮะที่ได้มาวันนี้นะฮะต้องขอบคุณเซ็นทรัลนะครับที่ทำให้พวกกั้งเนี่ยมีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนนะฮะวันนี้ก็ใครที่ไม่ได้มากับแม่ไม่เป็นไรนะเพราะว่า แม่กั้งก็อยู่ตรงนี้ถ้าอยากเป็นแม่ของลูกก็มาหาคุณแม่เลยครับ แม่ก็อยู่ตรงนี้เองนะ ไหนใครอยาก เอาล่ะตลกกันพอแล้วนะฮะวันนี้ฮะตั้งใจจะมามอบความสุขกับทุกๆคนนะครับผมก็ใครที่รู้จักเพลงไหนเนี่ยก็ช่วยกันร้องตามได้นะฮะพร้อมเราไปสนุกกันต่อเลยครับคุณและคุณเท่านั้นครับผม เฮ้ยต้องร้องได้นะ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆจะสู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมากวนหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ห โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งเดียว ก็ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เข้ามาพบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ว่า ว่าไง กูบอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสัก If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจขอดังๆฮะ คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งเดียว ว่า เสื้อสีขาว มา Come on. โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่ผมได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าไง คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งเดียวดังๆมาคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งเดียว